สวัสดีค่ะมื้อนี้ เฮามาย่างBBQ กันพี่น้องมื้อนี้พอดีอากาศดี ผ่านมาทางบ้านพี่สาวแฟนก็เลยพากันแวะ
มีแดดดีมาก
ซุปเปอร์มาร์เก็ต เห็นอากาศดีๆมื้อนี้22
22 องศา
องศา
22 องศา
ก็เลยซื้อของมาย่างบ้านเพิ่น
ใช่ไหมเวลา
เพราะว่าอันบ้านพวกยายพรเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะมันย่างบ่ได้ ก็เลยมาอาศัยบ้านเพิ่นย่าง เนี่ยจ้ามีหมูมีไก่ มีเนื้อ แล้วก็ ไส้กรอกนะคะ นี่จ้ะ ย่าง ประหยัดไฟนำพี่น้องเพราะว่า เราใช้แก๊สเนาะบ่ได้ ใช้ไฟฟ้า อากาศแดดดีๆพี่น้องเดี๋ยวมันก็สิหนาวแล้วเดือนหน้านี่ก็สิหนาวแล้ว อันนี้อากาศดีนะคะพอดีหยุดงาน ช่วงหยุดอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้อง ว่ามื้อนี้มีแดดมื้ออื่นก็สิฝนตกเขาเจ้าว่าทั้งอาทิตย์เลย
กรอก
นี่ไส้กรอกเราก็มีเป็น
อีสาน
คล้ายๆไส้กรอกอีสานไหมพี่น้องไส้กรอกสด ของที่นี่แหละ ของบ้านเพิ่นนี่แหละพี่น้องแต่มันรสชาติจะคล้ายๆไส้กรอกอีสานบ้านเรา ไอเนี่ย
มันมีหนัง
นี่จ้ะ ไก่นะคะ
ความกิน
อกไก่พี่น้องเนื้อหน้าอกไก่นะไก่เนื้อหน้าอกเขาเอิ้นจั่งใดก่อน นั่นแหละจ้ะ โดนๆกินเทื่อนึงพี่น้องบ่ได้ มีหม้องย่าง แต่กี้ตอนสมัยอยู่บ้านพวกยายพรก็ย่างทุกเสาร์อาทิตย์นั่นแหล้วตอนนั้น อยู่บ้านเป็นหลังเนาะบัดนี้ขายบ้านแล้วไปซื้ออพาร์ตเมนต์ก็เลยพากันบ่มีหม้องย่าง ก็มาอาศัยบ้านพี่สาวย่าง นี่ย่างเราก็สิทาอัน ซอสบาร์บีคิวลงไป หอมพี่น้องหอมหอม หอมหอมจ้า อยากมีอันนั่นเนาะย่างแล้วเอาไปเฮ็ดไอ้นั่นเนาะ เขาเอิ้นหยังน้ำตกบ่ แต่มันบ่มีเครื่องปรุงแต่อยู่นี่บ่ได้ถือมานำ โอเคปิดไว้ ส่วนก็สิมีอุณหภูมิพี่น้องอันว่าสุกแล้วมันก็สิบอกเนาะ เครื่องอบนี่ ไอ้ที่ย่างนี่แหม บ้านเพิ่นก็ บ่ไกลเมืองดอกพี่น้องอยู่ซิกทูน่าซิกทูน่า เพื่อนบ้านก็สิมีสนามฝึกม้านะ นี่ บ่เห็นบ่ โอเคแล้วเด้บาดนี้ มันดังแล้วว่าสุกแล้วพี่น้องสุกแล้วก็จะประมาณสี ดำๆ <laughs> สีดำแต่ข้างนอกล่ะพี่น้อง มันสุกแล้ว คนที่นี่เพิ่นมักย่างแบบใหม่ๆเนาะแต่ข้างในมันบ่ใหม่ดอกจ้ะใหม่แต่ข้างนอก มีตำบักแตงพร้อมเด้ ตำบักแตงใส่พริก5 เม็ดพุ่นเด้พี่น้องเพราะว่าครอบครัวนี่เพิ่นมักกินเผ็ดพอสมัยยายพรทำงานนำเลาเนาะเฮ็ดงานเป็นแม่บ้านเลาอะนะก่อนสิมาเป็นน้องสะใภ้เพิ่นนี่ เลาก็มักกินอาหารไทยจ้ะ มักกินเผ็ด ไปพี่น้องมากินนำกันไปแล้วค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ